สวัสดีครับ ผมช่างวัชระครับ วันนี้ก็ได้มารีวิวอัปเดตข้อมูลกันหน่อยนะครับ รีวิวลูกหมาก ATV นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกชุดซ่อมนะครับ มัวๆหน่อยครับวันนี้ ชุดซ่อม ลูกก็พังหมดเลยนะครับ สักครู่นะครับ จับกล้องเองนะครับ ลูกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ATV นี่นะครับ ลูกก็จะหลวมประมาณนี้นะครับ นี่ก็รถ ATV มาจากเขาหลักครับ เขาหลักพังงาครับ นี่คือชุดซ่อมเขาครับ ชุดซ่อม นี่ลูก ก็ทำเป็นเกลียวเลยครับทำเป็นเกลียวเลย ทำเป็นเกลียวปิดเลย ต่อไปก็ไม่ต้องส่งมาให้ผมละ ลูกค้าก็สามารถซ่อมได้เองเลยครับ นี่ปีกนกก็จะทำเป็นเกลียวเลยครับ ลูกนี้ก็ลูกใหม่นะครับ ลูกบอลนี้ใหม่ ใหม่ 100% ไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อนเลยครับ นี่ลูกหมากปีกนกครับ สร้างใหม่เลยนะครับเหล็กสร้างใหม่เลย สร้างใหม่เลย เดิมทีเป็นอย่างนี้ครับ เดิมทีเป็นอย่างนี้นะครับ หลวมอย่างนี้จะรูดอยู่แล้วครับเนี่ย นี่ใช้ถือว่า เกินคุ้มใช้ ก็ มาอัปเดตให้ชม ส่งมาจากเขาหลักพังงาครับ ก็ขออนุญาต เจ้าของครับว่าจะได้ขึ้นไปเที่ยวอยู่นะครับเร็วๆนี้ครับ ขึ้นไปเที่ยวพักผ่อนบ้างครับ ช่างก็ อยากจะมีเวลาพักผ่อนเหมือนกัน ก็เลยมาอัปเดตให้ดูครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะ ลูกศิษย์ก็ <laughs> อยากให้ทำเราก็เหนื่อย ปกติก็จะอยู่สวนที่ลำปางครับ8 2 16 16 ชุด พร้อมกับบูชปีกนกบนนะครับ บูชปีกนกบนก็ใช้ซุปเปอร์ลีนกึ่งเอาครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดซ่อม เขา โอเคนะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวมี อะไรก็จะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ไอตัวนี้มันเป็นเสื้อนะครับ ซื้อเหล็กเผามาทำใหม่หมดเลยนะครับ สร้างใหม่ทั้งตัวนะครับ มีร่องกิฟมีอะไรเหมือนเดิมครับ นี่ครับของเขาก็มีร่องกิฟนะ แต่ของเขาจะบอบบางหน่อยครับ บอบบางมาก โอเคครับสวัสดีครับผม ท่านใดสนใจ อะไรชุดไหนยังไงแบบไหนโทรมาคุยกันได้นะครับ ผมยินดีครับ ช่างวัชระครับ สวัสดีครับ